อันนี้มีวงจรปิดเลยค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพนาทีชีวิตที่ตำรวจสายตรวจเนี่ยนะคะเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ติดตามรถต้องสงสัยซึ่งไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ตรวจค้น
ครับ
ระหว่างไล่ล่ากันปรากฏว่ามีรถแท็กซี่อะค่ะกลับรถกระทันหัน
อืม
รถมอเตอร์ไซค์ตำรวจเลยพุ่งชนเข้ากลางลำส่งผลให้มีตำรวจเสียชีวิตค่ะ นี่ดูสิคะโอ้โหกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเนี่ย
นี่ฮะ ครับ
รถแท็กซี่มาเลนซ้ายสุดตามภาพแล้วอยู่ๆชะลอก็คือจะกลับรถนั่นแหละมอเตอร์ไซค์ผ่านไปก่อน 2 คันคันที่3 คันที่4คือเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
อาๆๆ ฮะ อันนี้ผ่านไป อา ครับ
พุ่งเข้ากลางลำไม่ทันจริงๆอะค่ะแล้ว10ตำรวจเอกอนุวัฒน์ซึ่งเป็นคนซ้อนท้ายนะคะ
โอ้โฮ แม่ ฮะ
ร่างกระเด็นตกลงมาณตอนนั้นเนี่ยศีรษะกระแทกพื้นหมดสติถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตี 2วันที่5มิถุนายนที่ถนนสาทรใต้มุ่งหน้าสะพานตากสินนะคะ ปรากฏว่าผ่านไป7วัน10ตำรวจเอกอนุวัฒน์เสียชีวิตในวันที่12มิถุนายนนะคะ
ครับ
เนี่ยส่วนคนขับแท็กซี่ณตอนเกิดเหตุนะคะก็ไม่ได้หนีไปไหนนะ
อืม
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ตรวจแอลกอฮอล์ก็ไม่พบนะคะเจ้าตัวก็ยอมรับว่าขี่รถโดยประมาทนะคะทีนี้ถามเรื่องก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่สายตรวจสน.ยานนาวา2ท่านนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกตรวจโดยผู้ตายซ้อนท้ายระหว่างที่ออกตรวจมาถึงถนนสาทรใต้เนี่ยคุณผู้ชมก็ไปเจอคนขี่มอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยเขาไม่ยอมจอดให้เจ้าหน้าที่ตรวจเจ้าหน้าที่สายตรวจก็เลยขี่รถติดตามไปจะสกัดจับนะคะปรากฏว่าก็มาเกิดอุบัติเหตุขึ้นขณะที่แฟนสาวของ10ตำรวจเอกอนุวัฒน์เนี่ยได้โพสต์
ครับ นี่
Facebook บอกว่ารักจนไม่มีคำอธิบายใดๆ เหตุการณ์วันนั้นมันบอกไม่ถูก ร้อนรนเคว้งคว้าง
อืม ครับ
สติหลุดบ้างเป็นบางครั้ง มันยังเป็นภาพติดตามมาตลอดไม่มีทางลืมแล้วเธอถึงขนาดพูดว่าเกลียดถนนสายนี้แล้วก็นี่ค่ะคือคลิปสุดท้ายเลยของท่าน10ตำรวจเอกอนุวัฒน์ที่แต่งตัวออกไปทำงานนะคะ
อืม นี่ โอ้โฮ ครับ
แล้วก็ มีการใส่ชุดที่ทำงานอุปกรณ์พกพาไปคือพร้อมไปทำหน้าที่เลย
ครับ
และแฟนสาวบอกได้คุยกันครั้งสุดท้ายเนี่ยประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง
ครับ
ตี 2เกิดเรื่อง
อืม
เนี่ยค่ะอีกคลิปนี้มีช่วงตี 5:13 นาทีที่มีพี่ตำรวจมาเคาะประตูแล้วนี่คือมาแจ้งข่าวร้ายค่ะ
อา โอ้เนี่ยครับเออ
เนี่ยค่ะ เธอบอกว่าโอ้โหแบบทำตัวไม่ถูกเลยนะคะคือเนี่ยเดี๋ยวดูภาพนะคะ วิ่งออกมาตื่นตระหนกคือยังใส่ชุดนอนอยู่เลยอะค่ะ
ครับนี่
เนี่ยแต่ตอนนั้นคือท่านยังไม่ได้เสียชีวิตทันทีคือเจ็บสาหัสถูกไหมคะแต่สุดท้ายยื้อชีวิตไว้ไม่ไหวจริงๆนี่ค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ โอ้คุณผู้ชมฮะคือเห็นคลิปแล้วก็เศร้าใจมากๆนะฮะแล้วเรื่องนี้เนี่ยทางผู้กำกับสน.ยานาวาก็ได้เปิดเผยกับสำนักข่าววันนิวส์นะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายไปพร้อมกับร้อยตำรวจตรีสรุตพึ่งเจริญนะฮะเป็นรองสารวัตรป้องกันปราบปรามคือปฏิบัติงานกันเป็นคู่สายตรวจ
เศร้ามากๆ ค่ะ
ไปออกตรวจสถานบริการ แล้วปรากฏว่าไปเจอกลุ่มวัยรุ่น ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมา3คนแล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยคือไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนทีนี้ตำรวจสายตรวจเห็นก็เรียกตรวจค้นอาวุธนะฮะปรากฏว่ารถต้องสงสัยเนี่ยเขาไม่จอดนะ
ค่ะ
เขากลับขี่หลบหนีไปก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ตำรวจเนี่ยต้องขี่ตามระยะทางเนี่ยประมาณ4กิโลเมตรเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมมอเตอร์ไซค์มาเร็วกันมากเลยนะฮะคือเขาขี่หนีตำรวจ
อืม
แล้วตำรวจก็คือขี่ไล่ตาม
ค่ะ
แล้วมันก็ดันเป็นจังหวะที่นี่ฮะแท็กซี่คันนี้กลับรถในที่ที่เขาไม่ได้ให้กลับรถพอดีนะฮะ ในฐานะผู้บังคับบัญชาก็ได้รายงานเรื่องนี้ให้ผู้บังคับบัญชาระดับนครบาลแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติรับทราบแล้วนะครับ เพื่อจะได้มีการปูนบำเหน็จตามขั้นตอนต่อไปเพราะว่าเสียชีวิตในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่นะครับส่วนเรื่องคดีทางสน.สำเร็จเป็นพื้นที่รับผิดชอบเบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาคนขับรถแท็กซี่ในความผิดฐานขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะฮะคุณผู้ชมฮะ สำหรับศพของ10ตำรวจเอกอนวัฒน์ครอบครัวได้ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดโพธิญาณจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ
ค่ะ
นี่ตายในหน้าที่
อืม
ก็จะมีธงชาติมาคลุมโลงศพแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจนะครับ แล้วที่เศร้าไปกว่านั้นคุณผู้ชมทีมข่าวพูดคุยกับญาติผู้ตายนะฮะบอกว่า10ตำรวจเอกอนวัฒน์เนี่ยมีความฝัน
ค่ะ
อยากจะเป็นตำรวจตั้งแต่เด็กจนกระทั่งฝันเป็นจริงก็คือสอบติดใน10แล้วเขาเป็นคนเก่งเป็นคนขยัน ใช้เวลาว่างเนี่ยไปเรียนต่อคณะนิติศาสตร์นะ
ค่ะ
หวังว่าเดี๋ยวจะได้เรียนต่อเป็นนายร้อย
ค่ะ
แล้วความฝันของ10ตำรวจเอกอนวัฒน์เนี่ยกำลังจะเป็นจริงเพราะอะไรครับเขาจะรับปริญญาตรี 25 มิถุนายนนี้
โอ้โฮ
ความฝันพังทลายเพราะว่าเสียชีวิต
ค่ะ
12 มิถุนายน
ค่ะ
อีกไม่ถึง2อาทิตย์
ใช่ค่ะ
เนี่ยฮะโอ้โห
และก็คือเป็นหนึ่งในตำรวจที่มาตามขั้นตอนจริงๆ
ครับ
ต่อสู้มาด้วยการทำงานจริงๆเป็นตำรวจน้ำดีนะคะ
นี่ฮะโอ้ต้องยกย่องมากๆนะฮะตำรวจแบบนี้เสียใจกับครอบครัวจริงๆจากใจจริงเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ให้กำลังใจแฟนสาวของท่านมากๆเลยนะคะ
ครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.